ชาวสวนพ่อค้าแม่ค้าลงทุเรียนไทยต้องปวดหัว เมื่อทุเรียนที่ส่งไปจีนถูกตีกลับเพราะไม่ได้คุณภาพปนเปื้อนสารเคมีตกค้าง สร้างความเสียหายหลายร้อยหลายพันล้านบาท คราบขาวหรือสารเคมีตกค้าง เช่นแคดเมียม โครเมียม ปรอท ตะกั่ว สารหนูและอื่นๆ ที่เกาะบนผิวทุเรียนหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมทุเรียนถึงมีคราบเมื่อก่อนไม่เคยมี ปัจจุบันในการทำสวนทุเรียนมีปัจจัยหลายอย่าง มีการใช้ยาสารเคมีหลายชนิดที่ผสมลงไปในถังเดียว ทำปฏิกิริยาเคมีเกิดคราบสีขาวนมที่เกิดจากสารประกอบยา มีชื่อทางเคมีคือ Emulsifier สลายตัวค่อนข้างยาก เพราะมันทำให้น้ำมันกับน้ำเข้ากันได้ ยิ่งถ้าผสมจับใบไปด้วยก็ยิ่งฝังแน่น สลายตัวช้า ทางออกที่ดีคือล้างจับคราบออกและล้างไล่คราบด้วยทาร่า เพื่อขจัดสารเคมีตกค้างอย่างหมดจด ทาร่าเอสพัทมีเครื่องหมายการค้าและใบวิเคราะห์ถูกต้องตามกฎหมาย ช่วยล้างคราบยาสารเคมีราดำที่ติดบนผลทุเรียนได้อย่างสะอาดหมดจด เอาอยู่ในเรื่องปัญหาเชื้อราทุกชนิด เป็นสารอินทรีย์ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้อย่างต่อเนื่องช่วยให้พืชสร้างภูมิคุ้มกัน และภูมิสมดุล โมเลกุลขนาดเล็กซึมผ่านเข้าสู่ยีนพืชได้อย่างรวดเร็ว ฉีดพ่นล้างคราบก่อนตัด หนึ่ง เดือน และก่อนตัด ห้าถึงสิบ วัน รับรองลูกทุเรียนผิวสวยได้ราคา เป็นที่ต้องการของตลาดจีน ไม่มีตีกลับแน่นอน ช่วยให้เกษตรกรชาวสวนทุเรียนและล้งสบายใจคลายกังวล
นี้ลองอดูลักษณะการจับคราบยาออกมานะ อันนี้จับออกมาทางร่องนะครับ ร่องน้ำนะครับ เห็นไหมขาวๆนะครับ ขาวๆนี่จับออกมาแล้ว นะฮะ